บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทุกวันนี้เยาวชนไทยเปิดรับการเรียนรู้ที่หลากหลายมากขึ้นอย่างมากมาย อย่างเช่นเสถียรธรรมสถาน ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ให้เยาวชนต้นแบบ ใช้การเรียนรู้เป็นการบ่มเพาะกระเทาะตัวตน แตกหน่อจนรู้จักทำงานร่วมกับผู้อื่น และต่อยอดด้วยการออกเดินทางค้นหามิตรภาพ วันนี้ รายการบ้านนี้มีอริยะ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับมิตรภาพจากเพื่อนบ้าน ที่มาร่วมสร้างพลังเยาวชน พลังต้นแบบให้เรียนรู้กับวิถีชีวิตไทยให้มากขึ้นค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ
เพราะหนูเป็นลมหายใจ หนูยังมีชีวิตอยู่ ลมหายใจของหนู และเพื่อนๆ คือลมหายใจเดียวกัน เราจะรักและช่วยเหลือกัน ต้นไม้เล็กๆ แต่ละต้นที่เราช่วยกันปลูก กำลังจะเติบโต เพื่อเป็นลมหายใจของหนู ลมหายใจไม่มีแบ่งแยก ความดีไม่มีกำแพงค่ะ
ทำดีกู้แผ่นดิน
เสถียรธรรมสถานท้าทายคนหนุ่มสาวมาร่วมกันสานพลังเยาวชนให้เป็นคนต้นแบบของสังคมไทย
กับเส้นทางกรุงเทพสู่เกาะสมุยตลอด 10 วัน เดินทางบนมรรค มรรคคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
ก้าวเท้าแรกพร้อมกันวันสมเด็จย่า 21 ตุลาคมนี้ที่เสถียรธรรมสถาน สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ช่วงบ้านนี้มีอริยะ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ สติมาวันนี้ตื่นมาด้วยความแจ่มใสดีใช่ไหมลูก
จิตใจแจ่มใสดีค่ะ คุณยายจ๋า สติมากำลังฝึกสมาธิ ด้วยการรำฟ้อนผางประทีปที่มีครูต้นน้ำจากทางภาคเหนือมาสอนที่บ้านของเราค่ะ
เห็นไหมเวลาที่ฟ้อนข้างนอกเนี่ยนะคะเราต้องใช้ศาสตราวุธเป็นเครื่องมือที่จะรักษาเราแต่เวลาที่เราเจริญสติอารักขาจิตอันนี้เป็นงานของอริยเจ้าเลยนะคะเป็นอารักขาเดียวเท่านั้นก็คือการเจริญสติอย่างต่อเนื่องทุกลมหายใจเข้าออกคราวนี้สติมาแล้วปัญญาก็เกิดด้วยเลยละลูก
คุณยายจ๋าครับ ผมกับพี่สติมาสงสัยว่าทำไมต้องพับดอกบัวบูชาครูเพื่อมอบตัวเป็นลูกศิษย์
ที่จริงก็เอาตัวของหนูเนี่ยแหละทั้งสติมาและปัญญาเกิดเนี่ยเป็นดอกไม้แห่งพุทธะ เป็นการถวายตัวต่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนะ แต่การที่เราพับดอกไม้บูชาครูนี่ก็เป็นเรื่องที่งดงามมากเลยลูก เพราะการที่เรามีครูเนี่ยนะคะจะทำให้เราเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ คนที่เป็นศิษย์ใครไม่ได้เลยเนี่ยจะดูเป็นคนกระด้างดื้อดึงใครตักเตือนกล่าวสอนโดยชอบโดยธรรมไม่ได้ก็จะเป็นเด็กดีไม่ได้ปัญญาก็จะเกิดไม่ได้เพราะฉะนั้นการได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ที่มีครูเนี่ยจึงเป็นความอบอุ่นอย่างยิ่งและเราก็ถือเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราจะได้บูชาครูของเราจะด้วยหัวใจของเราเองหรือจะด้วยดอกบัวที่เราช่วยกันพับเพื่อจะบอกว่าเรายอมตนที่จะเป็นศิษย์ที่จะทำให้ครูกล้าตักเตือนสั่งสอนเราได้โดยชอบโดยธรรมค่ะ
คุณยายจ๋าคะ เพราะเหตุใดเด็กๆเยาวชน SOS จึงต้องเรียนรู้อะไรๆมากมายที่บ้านของเราล่ะคะ
ก็เด็กๆรู้แล้วไม่ใช่เหรอลูกวิ่งอยู่ในเสถียรธรรมสถานก็รู้ว่าที่นี่เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ถ้าชุมชนนี้ไม่ทำให้เกิดการเรียนรู้จะเรียกว่าชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อสานติได้อย่างไรและที่นี่อย่าลืมนะสติมาชื่อเสถียรธรรมสถานหมายถึงสถานที่ที่มีธรรมะอันมั่นคงเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้ได้กับทุกๆเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นศิลปะดนตรีอาหารหรือแม้แต่การพับดอกไม้สักดอกหนึ่งเด็กๆก็เรียนรู้แล้วนี่ว่าใจที่บานอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่แค่เพียงดอกไม้สวย แต่ดอกไม้จัดใจเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลสใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ คุณยายจ๋า คุณยายจ๋าครับ ครูต้นน้ำที่มาสอนฟ้อนดาบที่บ้านเรา อายุเท่าๆกับ PPSOS แต่รำดาบเก่งมากเลยครับ
เห็นมา ไม่ว่าจะอายุขนาดไหน ถ้าเป็นผู้นำทางสติปัญญาได้เราก็ไม่เด็กแล้วล่ะลูก อายุ 16 ที่เป็นครูสอนให้ปัญญาเกิด มีสติปัญญาเกิดได้จากการฟ้อนศาสตราวุธเนี่ย คุณยายว่าเขาก็สมควรจะเป็นครูของโลกทีเดียวนะจ๊ะ
ฮ่า ผมเนี่ยนะ ตั้งใจให้เก่งกว่าพี่เขาเลยนะครับ คุณยายจ๋า
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องคนดี เอาแค่เอาตัวรอดได้ไม่ต้องเก่งกว่าเขาหรอกเดี๋ยวจะมีมานะถือตัวเกินไป เอาแค่ดีกว่าเราเมื่อกี้เนี่ยสำหรับคุณยายก็บอกว่าปัญญาเกิดแล้วล่ะลูก
โอ้โดนอีกแล้ว ปัญญาเกิดโดนอีกและโดนคุณยายจ๋าสอนอีกแล้ว คุณยายจ๋าคะ ทำไมครูต้นน้ำอย่างเช่นครูอาทิตย์ ถึงยอมลงมาจากภาคเหนือ เพื่อสอนเยาวชน SOS เรียนรู้การเชิญกลองล่ะคะ
คุณยายได้พบกับอาจารย์อาทิตย์ตอนงานที่เราสร้างสถูปอริยธารามหาโพธิสัตว์ สติมาเห็นใช่ไหมคะ ว่าอาจารย์อาทิตย์เนี่ยมีความงดงามมากในการที่จะเชิญกรองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรม และอาจารย์อาทิตย์เนี่ยก็ติดใจเสถียรธรรมสถานนะคะ ติดใจเด็กๆ ติดใจเยาวชนในงาน SOS ของเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่อาจารย์มีเวลาว่างอาจารย์ก็จะโทรศัพท์มาถามคุณยายว่ามีอะไรให้รับใช้หรือเปล่า คุณยายเห็นว่าเด็กๆกำลังจะเดินธรรมยาตราพุทธชยันตี 2,600 ปี ก็เลยเชิญอาจารย์มาเพื่อจะสอนให้เยาวชนเนี่ยมีศิลปะวิทยาติดตัวไปแลกเปลี่ยนกับเยาวชนที่สมุยไงลูก อย่าลืมเจริญสติเป็นการทำให้จิตของเราพร้อมกับการเชิญกรองที่จะรั่นกองให้ดังสนั่นว่าเราจะไม่ทำให้ใครเจ็บปวดนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณยายจ๋า
เสถียรธรรมสถานท้าทายคนหนุ่มสาวมาร่วมกันสานพลังเยาวชนให้เป็นคนต้นแบบของสังคมไทย
กับเส้นทางกรุงเทพสู่เกาะสมุยตลอด 10 วัน เดินทางบนมรรค มรรคคือหนทาง ทางอื่นไม่มี
ก้าวเท้าแรกพร้อมกันวันสมเด็จย่า 21 ตุลาคมนี้ที่เสถียรธรรมสถาน สนับสนุนโดย สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ช่วงรู้ ตื่น เบิกบาน
ธรรมยาตราธรรมเดินทาง เดินทางสร้างอริยชน
ธรรมะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดิฉันครูแอมธนิสราแก้วอิน เป็นครูต้นน้ำจิตอาสา สอน Creative Movement ในโครงการ SOS หรือ Seeds of Spirituality วันนี้ขออาสาพาคุณผู้ชม มาพบกับครูต้นแบบท่านหนึ่งที่มากความสามารถ แล้วก็อยู่ไกลถึงเชียงใหม่นะคะ แต่ขณะนี้ท่านมาอยู่กับเราที่ชุมชนเสถียรธรรมสถานเรียบร้อยแล้วค่ะ ธรรมะสวัสดีเจ้า ครูอาทิตย์
สวัสดีเจ้าน้องคนงาม
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจะให้ครูอาทิตย์แนะนำตัวเองก่อนดีกว่าว่าครูอาทิตย์เป็นใครมาจากไหนยังไงคะ
เป็นทางการเนาะ
เป็นทางการมากๆ
มาจากจังหวัดเชียงใหม่ เป็นคุณครูสอนศิลปะ ดนตรี และการแสดงแบบล้านนา ที่ โรงเรียน ชลประทาน ผาแตกอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
แอมรู้จักชื่อเสียงของครูอาทิตย์มานานแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่า ได้ร่วมงานกันครั้งแรกจริงๆเนี่ยก็คือตอนที่ยกสถูปมนต์ของพระอริยธารามหาโพธิสัตว์ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าวันนั้นเนี่ยที่ต้องแสดงต่อหน้าพระที่นั่งคู่กับอาจารย์ แล้วก็พร้อมกับเด็กๆ SOS ที่เป็นลูกศิษย์ของแอมด้วย วันนั้นนับว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตของแอมเลยค่ะ อยากให้อาจารย์พูดถึงวันนั้นด้วย
ก็วันนั้นก็ภูมิใจนะครับ ว่า ได้ อัญเชิญกลอง ที่มีชื่อชัยมังคละมงคล ก็ได้ ทำพิธี ให้สมบูรณ์ แล้วก็ กลองทำนองที่เราตีเนี่ย ส่วนมากจะเป็นบท ตีสำหรับพิธีกรรมทางศาสนา ไม่ค่อยตีให้ใคร แบบมาฟ้อนประกอบง่ายๆนะ แต่เราก็ภูมิใจว่า ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมร่วมกัน เพื่อ เป็นพุทธบูชาตีกลองวันนั้นก็ถือว่า สำเร็จไปได้ด้วยดี อย่างลงตัวนะครับ เพราะเราไม่เคยได้ซ้อมด้วยกันไม่ได้นัดอะไรกันมาภายในครึ่งชั่วโมง
ใช่
ก็ซ้อมอย่างลงตัวก็แปลกนี่แหละ จิต สติปัญญา
ฟังแล้วเนี่ยก็อบอุ่นใจนะคะ เพราะว่าไม่รู้สึกโดดเดี่ยวตามลำพังอีกแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ครูอาทิตย์เนี่ยกลับมาสอนที่เสถียรธรรมสถานในครั้งนี้ ก็เป็นโอกาสดีค่ะ ก็เลยขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของครูอาทิตย์ด้วย แล้วก็คุณครูอาทิตย์เนี่ย นำศิลปะอะไรมาสอนในค่าย SOS ครั้งนี้ของเราคะ
วันนี้ ก็ในครั้งนี้นะครับก็จะสอนเกี่ยวกับ การตีกลอง แบบโบราณนันทเพลีแบบโบราณ แล้วก็อีกอันหนึ่ง การสอนตัดตุงลายกระดาษแบบเก่า แบบโบราณของพ่อสิงแก้วมโนเพชรซึ่งเป็นพ่อครูของผม
อืม
ที่สอนผมลายโบราณลาย อีกอันหนึ่งคือฟ้อนดาบศาสตราวุธ นะครับอักขระล้านนา ในสำนักของเราสำนักลายคำ
สวนเสถียรธรรมสถาน เราสุขสำราญ ดอกไม้บาน ตระการตา
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือฟ้อนผางประทีป พุทธบูชาพุทธเจ้าห้าพระองค์
อืม อืม
ให้เรามี ให้เด็กๆรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแฝงด้วยปรัชญาและคุณธรรมอีกหลายอย่างให้เรารู้ และเป็นเกิดศิลปะ เรียกว่าพุทธศิลปะ
อืม
อีกแบบหนึ่ง
สวนเสถียรธรรมสถาน เราสุข
อยากจะถามว่าตรงที่ฟ้อนศาสตราวุธที่ครูพาคุณครูมาด้วยเนี่ยค่ะครูที่มาสอนเนี่ยเด็กมากเลยค่ะอายุเท่าไหร่นะคะครูเจมส์เนี่ย14
14 ปีปีหน้าถึงทำบัตร ปีหน้า
ยังเป็นเด็กชายคุณครูเราเป็นเด็กชายอืม
เด็กชายเพราะว่าคือคล้ายๆว่าที่แรกให้พามาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอามาเดี๋ยวเขาจะเกร็ง
อืม
มาช่วยครูหน่อย
อืม
ไปแนะแนวพี่ๆที่กรุงเทพหน่อยเรื่องฟ้อนดาบศาสตราวุธ เนี่ยเพราะว่าเจมส์ฟ้อนสวยนะ น่าจะไปเผยแพร่วัฒนธรรมเนี่ย
อืม ใช่คุณครูเจมส์เก่งมากค่ะใช่ได้
เขาแล้วเมื่อคืนนี้เนี่ย ที่มาสอน กลุ่มเยาวชนเนี่ย วัยเขาใกล้กันเนาะ
อืมใช่ใช่
เขา ก็ฟ้อนสอนฟ้อนดาบไป เขาก็สังเกตดูดาบเขาว่าดาบนี้มันใช้มา3 ปีแล้ว อิน แล้วเราจะเลิกจากกิจกรรมนั้นเสร็จจากกิจกรรมเมื่อคืนนี้ปุ๊บ
อืม
ก็ไปเข้าที่พัก อาบน้ำสวดมนต์ จะนอนพอดีผมนวดขาเพราะผมจะปวดขาข้างนี้เจมก็มานวดให้ก็แปลกนะ เพราะว่าทุกครั้งที่เจมมานวดมันต้องมีสักอย่างมาขอ นวดโอ้อย่างดีเลยนะ เลยถามว่า ถามจริงๆอยากได้อะไรมานวดตรงนี้ หัวเราะแบบปล่อยก้ากเลย
รู้ด้วย
กูรู้
<laughs> ครูรู้ด้วย
<laughs> ผมเนี่ยผมผิดนะที่ผมคิดตรงนั้นน่ะ ผมคิดว่านึกว่าเจมจะต้องขอสตังค์ ไปสมทบทุนซื้อมือถือเพราะมือถือเขาเก่าแล้ว
อืม
ผมคิดอย่างนั้นนะ ผมผิดจริงๆ ที่ไหนนะ เจมส์ ครูครับ ผมขอ อยากให้ครูซื้อดาบใหม่ให้ผมสักคู่หนึ่ง ผมมีตังค์อยู่นิดหน่อย แต่ผมอยากจะได้อีกสักนิดหน่อยเพราะว่าอยากได้ดาบอย่างดี ผมเป็น ระดับวิทยากรนะเนาะ
อ๋อจะต้องมีดาบอ๋อ <laughs> เข้าใจละ
ต้องมีดา บสวยๆ สักคู่หนึ่ง ผมเลยว่างั้น อัตราที่เก็บไว้น่ะเก็บไว้ซื้อ ที่ตัวเองอยากได้เถอะเดี๋ยวครูซื้อให้คู่หนึ่ง เราผิดอะ ว่าไปคิดแทน
แคนเขาอืม
ให้เขาว่า เขาต้องการมือถือแน่นอน
อืม
แต่ที่ไหนได้มันผิดอะผิดคาดเลยว่า แต่กลับเป็นอยากได้ดาบ
นี่ไงครูเลี้ยงเขามาดีไง ครูก็แบบดูแลเขามาดีสุดท้ายแล้วมันก็ เห็นว่าถ้าเราเลี้ยงเขามาดีมันก็จะแบบไปในทางที่เราไม่ต้องแบบไปสั่งเขาเขาก็จะคิดเองได้
บางทีเด็กที่ เรียนบ้างมาเรียนบ้างเนี่ย
อืม
ไม่มีจริยธรรมมากกว่าเด็กที่มิ่งแต่เอาชนะอย่างเดียว
ถูก อืม
เด็กเรียนเก่งๆเนี่ยมันมีกลุ่มของเขาอยู่ประมาณสัก10คน มี10คนนั่นแหละ แต่หารู้ไหมว่าเอา10คนที่เรียนเก่งๆกับ10คนที่ปานกลางหรือไม่เก่งเลยเนี่ย เอาเข้าป่าไปสิ10คนเนี่ย เป็นยังไง แล้วคุณจะได้คำตอบเอง
อืม ไม่หรอกแต่จริงๆนะเนี่ยแอมอะเข้าใจมากๆเพราะว่าทุกคนถ้าเป็นครูแบบทั่วๆไปเขาก็จะแบบวัดกันด้วยคะแนนไงซึ่งจริงๆแอมว่าจริงๆแล้วคะแนนมันช่วยอะไรเด็กตอนโตไม่ได้แน่เหมือนแบบมันช่วยเรื่องชีวิตเด็กไม่ได้แต่ถ้าเกิดเด็กรู้ว่าเด็กชอบอะไร
ครับ
แล้วมันจะเป็นกลมๆอะค่ะรู้ว่าชอบอะไรต้องทำอะไรให้ดีแล้วมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรแอมว่ามันช่วยเรื่องความรับผิดชอบซึ่งแบบเด็กวิชาการบางทีอะไม่มีเนาะทีนี้แอมอยากรู้วิธีการสอนของครูอาทิตย์อะค่ะว่าที่ทำให้เด็กวัยรุ่นไม่เบื่อทำยังไงคะ ถ้าเริ่มตั้งแต่เรื่องการเรียนรู้กลองได้ก่อนเลยค่ะ
อันดับแรกคือผมต้องดูสายตาก่อนดูว่าพฤติกรรม
อืม
15-16 คนเนี่ย เมื่อกับโจทย์ปัญหาแต่ละข้อ15ข้อเราจะกากบาทถูกได้ยังไงบางข้อก็ไม่ถูก แต่พยายามทำให้ถูกเหมือนกับเด็กจะเป็นโจทย์ให้เรา ก็ดู พอปุ๊บดูเด็กปุ๊บ อ๋อเด็กกลุ่มนี้เป็นอย่างนี้ต่อไปเราก็ต้องซอยแล้วเขามีกี่กลุ่มล่ะใน15 คนเนี่ย
อืม อืม
มีทั้งกลุ่มกล้ากลุ่มมองและวิเคราะห์ และอีกกลุ่มหนึ่งคือ เอาพวกว่า ไปไหนกูไปด้วยช่วย 2 บาทเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เนี่ยดูเนี่ยต้องดู พยายามเป็นเพื่อนเขาก่อน จูงใจเขาบางอย่าง และจุดประกายให้เขา
อืม คือแอมรู้สึกว่าแตกต่างกว่าที่แอมสอนเด็กๆ SOS ค่ะ คือลักษณะการสอนของครูเนี่ยจะไม่ได้บอกละเอียดไม่ได้ทำหน้าที่สั่งสอน แต่ว่าจะท้าทายให้ไปลองพิสูจน์กันเมื่อวานนะคะได้แอมได้ทดลอง แล้วก็เห็นพัฒนาจริงๆว่ามันเป็นกระบวนการของความชำนาญที่มากขึ้น วิธีการอย่างนี้เนี่ยแอมว่ามันโดนใจพวกเด็กๆแล้วก็เข้าใจได้ง่ายเนาะ
ก็ให้เขาวิเคราะห์ด้วยตัวเอง เพียงเราบอก นี่หนทางตรงนี้นะ ลองสัมผัสดู จุดหนึ่งที่เราภูมิใจคือ ครูแอม ลงศึกษา วิเคราะห์ ระบำชุดนี้ฟ้อนชุดนี้เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ ทำ คือคล้ายๆว่า ไปกลืนกับเขาเลย ไปกลุ่มกับพวกเด็กๆแล้วเสร็จแล้ว แต่น้องสาก็เกรงนะ
ใช่
ว่านี่ครูแอมนี่
<laughs>
แต่ครูแอมก็พยายามกลืนจนเป็นเนื้อเดียวกับเด็ก ได้ดี ถึงว่า ถ้าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเด็ก SS ถามปุ๊บเนี่ย
SOS
นั่นแหละคือเราทำถูกแล้วเขารีบถามครูครับ ยังไงเนี่ย
อืม
เป็นอย่างนี้อย่างนี้นั่นน่ะรู้เลยว่า เรารู้จิตใจเขาแล้ว เราเริ่มแล้วนั่นน่ะนั่นเราสามารถจะสั่งเขาได้แล้ว
อื
ว่าทิศทางไหนซ้ายหรือขวา
ม
เห็นไหมเขาก็ทำทันทีเลย
อืม
ตีดูซิ น้องเกณฑ์ใช่ไหมเกณฑ์มา เมื่อครั้งแรกผมไม่กล้าสั่งน้องเกณฑ์นะไม่กล้าสั่งเลย
อืมอืมอืม
ไม่กล้าสั่งผู้โพกหัวดูมุ่งมั่นมากคนนี้จะต้องใหญ่ เสร็จแล้วก็กล้าสั่งเลยรู้เลยเกณฑ์ทำเกณฑ์ก็ทำ
<laughs>
เกณฑ์ตีเกณฑ์ก็ตี
อืม
อะไรอีกคนผู้ชายคนเอ้าทำสิเราเป็นเสือตั้ง3ตัวแล้วนี่ ให้มีลวดลายหน่อย ทำ
ก็ทำ
นี่แหละมันทีหลังอีกที
อืม ท้ายที่สุดนี้นะคะในฐานะที่แอมเป็นลูกศิษย์ของครูอาทิตย์คนหนึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกับทุกๆสิ่งที่ครูอาทิตย์เนี่ยได้มาอุทิศให้กับพวกเราชาว SOS ค่ะขอเป็นภาษาเหนือนะคะธรรมะยินดีเจ้า
ยินดีจะตักเจ้าละ
<laughs> คงเป็นหน้าที่ของครูต้นน้ำทุกคนละค่ะที่จะทำหน้าที่ยกระดับจิตวิญญาณของลูกศิษย์จากความไม่รู้ให้กลายเป็นผู้รู้ตรงนั้นต่างหากที่จะสำคัญสำหรับคำว่าครูช่วงหน้าเราจะพบกับช่วงอริยะสร้างได้ค่ะ
นี้มีอริยะ
มอบหนังสือเล่มพิเศษให้กับคนที่คุณรัก ให้กับโรงเรียนที่คุณศึกษา ให้กับวัดที่คุณศรัทธา ด้วยกรุณาแห่งหัวใจ งานที่เป็นพุทธประสงค์ประการสำคัญที่สุดก็คือ การได้ช่วยเหลือให้สรรพชีวิตรอดพ้นจากความทุกข์ ร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์การสร้าง สาวิกาสิกขาลัย มหาวิชชาลัยธรรมะเพื่อเยียวยาสังคม กับเสถียรธรรมสถาน
ช่วง อริยะสร้างได้ เมื่อธรรมะเดินทางสร้างครอบครัวโพธิสัตว์ ร่วมส่งเสริมโดย ครอบครัวพระโพธิสัตว์
ภาพปัญหาครอบครัวที่อ่อนแอ ภาพปัญหาเด็กและเยาวชนที่ขาดคนเหลียวแล และพลั้งพลาดหลงเดินทางผิด มีให้เห็นไม่เว้นแต่ละวัน หมดอนาคตและขาดโอกาสในชีวิต คุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้มีจุดเริ่มต้นมาจากอะไร
นี่คือผลของความไม่มั่นคงในจิตใจที่ปรากฏชัดขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป จากเด็กก้าวสู่ผู้ใหญ่ เส้นทางนี้จะบิดเบี้ยวแตกสลายหรือสวยงาม ล้วนเกิดขึ้นจากเบ้าหลอมแรกของชีวิตที่เรียกว่า สถาบันครอบครัว
โครงการครอบครัวพระโพธิสัตว์ คือการประสานความร่วมมือของบริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ในการสานฝันให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่มีความคิดในการพึ่งตนเอง และรักในการทำประโยชน์เพื่อครอบครัวและชุมชน และต้องการผลักดันให้สังคมไทยเห็นว่า การทำธุรกิจควบคู่กับความดีนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ และเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายอย่างแท้จริง
คุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถมีส่วนร่วมในการทำความดีครั้งนี้ได้ เพียงคุณส่งข้อความดีๆประจำครอบครัวผ่านช่องทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น การ์ดของโครงการที่วางไว้ณจุดขายทั่วประเทศ ช่องทางอินเทอร์เน็ตที่ www.lioncompassionatefamily.com ช่องทางไปรษณีย์ที่ตู้ปน29 ปนฝ.สาธุประดิษฐ์กรุงเทพ 10124 ทุกข้อความของคุณจะมีมูลค่า 9 บาท คุณก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำความดีด้วยวิธีการบริจาคผ่านข้อความดีๆ เริ่มตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายน 2553 ไปจนถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2554
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา